โอ้
พอได้แล้ว พอได้แล้ว อย่าทะลึ่งเมื่อคืนโคราช ก็นี่ก็อยุธยาก็บ้านหนูเหมือนกัน เขาอยู่ราตรีเรา อยู่อยุธยา ขอเสียงพวกเราหน่อย เก่งมากทุกคน เก่งมากทุกคน โอเคเก่งมากทุกคน
แต่ว่าดำดงจ๋า
ทำไม
เมื่อคืนนี้โคราชดังกว่านี้นะ เรา จะให้เขาแพ้ที่โคราชไหม
ทุกคน ทุกคนทุกคน เอา อย่าเพ่งอย่าเพ่งอย่าเพ่ง บอกว่าอย่าเพ่ง ไปหนึ่ง ทุกคน เขาบอกว่าที่โคราชดังกว่านี้เพราะฉะนั้นทุกคนหนึ่งหอนห้าม เห็นไหม พูดได้ดีพูดได้ดีพูดได้ดี โอเค
แต่เมื่อคืนนี้ด้านซ้ายเวทีโคราชก็มีแล้วที่โคราชดังกว่านี้นะ
อย่าเพ่ง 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 ทุกคนทุกคนท่านหนูบอกว่าหนึ่งสองห้าแบบนี้แรงเลยนะโอเค โอเค คอยดู หนึ่งสองห้า
แน่นอนจริงๆ
โอเคโอเค
กรี๊ดดังน่าชื่นใจเดี๋ยววันที่ดำดงแต่งงานช่วยไปกรี๊ดกันดังๆด้วยนะครับ
โอ๊ ย โอ๊ยพูดอะไรเนี่ย พูดอะไรเนี่ยเขาก็ โอ้ยอยาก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 นะอยากนะ ฮะ โอเคโอเค ก็จริง อยากนิดเดียวไม่เป็นไร เห็นแฟนไหม มีแฟนแล้ว มีแฟน จะไปตามหาคนนี้เพราะว่าเรา I love เรา I love นะ เราไปตามหาเอง เราจะเอาหัวใจไปให้ ผู้คนเป็นกำลังใจให้เราหน่อย โอเค โอ้ไม่ต้องอันนี้หรอก เขาบอกว่าเมื่อคืนเล่นที่โคราชแล้วก็หนูก็พูดโคราชใช่ไหมพอวันนี้เขาบอก พูดโคราชดาเดอนางพูดโคราชดาเดอบอกอ๋อถ้าหนูพูดแล้วใครเขาจะฟังหนูรู้เรื่องอะคะเนี่ย ใช่ไหม ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวหนูจะพูดกลางออกบ้านโป่งเอง เพราะว่าหนูพูดกลางมากไม่งั้นหนูเจ็บกกลิ้น นะทุกคนไปเถอะ
อ๋อพูดกลางออกบ้านโป่ง